สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่พอดแคสต์ดวงดีๆนะคะ ที่เราจะมานั่งคุยกันสบายๆเหมือนเพื่อน ที่คอยรับฟังและเป็นกำลังใจให้กันเสมอค่ะ ในเดือนมิถุนายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้ ดวงดาวจะมีการเคลื่อนไหวอย่างไร และจะส่งผลกระทบต่อชีวิตของชาวราศีเมษอย่างไรบ้าง วันนี้เราจะมาสรุปภาพรวมดวงให้ฟังกันแบบละเอียดเลยค่ะ ก่อนที่เราจะไปลงลึกในรายละเอียดของดวงดาว อยากจะขอส่งกำลังใจให้ทุกท่านที่กำลังรับฟังอยู่ตอนนี้ ด้วยการฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่องดวงดีๆของเราไว้ด้วยนะคะ เพื่อที่คุณจะไม่พลาดทุกเรื่องราวดีๆ และข้อมูลดวงที่น่าสนใจที่เราจะนำมาฝากกันเป็นประจำค่ะ การสนับสนุนของคุณคือกำลังใจสำคัญสำหรับเราเสมอค่ะ เอาละค่ะ หายใจลึกๆสักครู่นะคะ ปล่อยวางความกังวล แล้วมาตั้งใจฟังเรื่องราวของดวงดาวในเดือนมิถุนายนนี้ ด้วยใจที่เปิดกว้าง และพร้อมเรียนรู้ไปพร้อมๆกันค่ะ สำหรับชาวราศีเมษนะคะ โดยพื้นฐานแล้ว คุณเป็นคนที่มีพลังล้นเหลือ กล้าหาญ ตรงไปตรงมา และมีความมุ่งมั่นสูงมาก เป็นนักบุกเบิกตัวจริงค่ะ แต่สำหรับเดือนมิถุนายนนี้ ดูเหมือนว่าพลังงานของคุณจะมาพร้อมกับสิ่งที่ต้องระมัดระวังเป็นพิเศษค่ะ โดยภาพรวมแล้ว เดือนนี้จะเป็นช่วงที่คุณมีพลังเยอะก็จริง แต่สิ่งที่ต้องพึงระวังมากที่สุดคือ แรงต้านจากคนรอบข้างค่ะ ฟังดูอาจจะน่าตกใจใช่ไหมคะ แต่ไม่ต้องกังวลค่ะ เราจะมาลงรายละเอียดกันว่า แรงต้านจากคนรอบข้างที่ว่านี้คืออะไร และเราจะสามารถใช้พลังแห่งความกล้าหาญและความมุ่งมั่นของคุณ ให้เป็นประโยชน์ในการรับมือกับสถานการณ์เหล่านี้ได้อย่างไรบ้างค่ะ สิ่งที่ชาวราศีเมษต้องระวังเป็นพิเศษในเดือนมิถุนายนนี้ หลักๆเลยคือเรื่องของศัตรูใกล้ตัวค่ะ ในช่วงนี้คุณอาจจะต้องหันกลับมาพิจารณาความสัมพันธ์กับคนใกล้ชิดให้มากขึ้น อาจจะมีบางคนที่อยู่ใกล้ตัวคุณ แต่กลับมีความรู้สึกอิจฉา ริษยา หรืออาจจะไม่หวังดีกับคุณอย่างที่คุณเคยเชื่อใจก็เป็นได้ค่ะ สถานการณ์นี้อาจจะมาในรูปแบบที่คาดไม่ถึง บางทีอาจจะเป็นคนที่คุณสนิทสนม หรือคนที่คุณให้ความช่วยเหลือมาโดยตลอดก็เป็นได้ค่ะ ลองใช้เวลาสักนิด ทบทวนความสัมพันธ์รอบตัวของคุณนะคะ สังเกตดูว่ามีใครบ้างไหมที่แสดงท่าทีแปลกไป หรือมีใครที่คำพูดและการกระทำสวนทางกันบ้างหรือเปล่า การระมัดระวังตัวและสังเกตการอย่างรอบคอบ จะช่วยให้คุณไม่ตกเป็นเหยื่อของคนที่เข้ามาพร้อมกับความไม่จริงใจค่ะ อีกเรื่องหนึ่งที่ชาวราศีเมษต้องเตือนตัวเองให้มากๆในเดือนนี้ คือเรื่องของการตัดสินใจเร็วเกินไป โดยเฉพาะอย่างยิ่งในเรื่องที่เกี่ยวข้องกับการงานและการเงิน ด้วยความที่เป็นคนใจร้อนและเด็ดขาด อาจจะทำให้คุณตัดสินใจอะไรลงไป โดยที่ยังคิดไม่รอบคอบ หรือยังไม่ได้พิจารณาถึงผลกระทบที่จะตามมาอย่างถี่ถ้วน ก่อนที่จะตัดสินใจลงทุนในเรื่องใหม่ๆ หรือเปลี่ยนแปลงอะไรที่สำคัญในเรื่องงาน ลองชะลอความคิดสักนิด หาข้อมูลเพิ่มเติม ปรึกษาผู้ที่มีประสบการณ์ หรือรอจังหวะที่เหมาะสมกว่านี้ การมีสติและไตร่ตรองให้รอบคอบ จะช่วยลดความเสี่ยงและความผิดพลาดที่อาจจะเกิดขึ้นได้ค่ะ นอกจากนี้ในเรื่องของพลังงานในที่ทำงาน ก็เป็นอีกสิ่งที่ชาวราศีเมษควรใส่ใจเป็นพิเศษค่ะ ในช่วงนี้อาจจะมีบรรยากาศตึงๆ หรือความไม่พอใจบางอย่างที่เกิดขึ้นในที่ทำงาน แต่หลายคนอาจจะไม่ได้พูดออกมาตรงๆ ซึ่งสถานการณ์แบบนี้อาจจะส่งผลกระทบต่อจิตใจและความรู้สึกของคุณได้ ลองสังเกตบรรยากาศรอบตัวนะคะ หากรู้สึกว่ามีอะไรผิดปกติ ลองพูดคุยกับเพื่อนร่วมงานที่คุณไว้ใจ หรือหาเวลาผ่อนคลายความเครียดให้กับตัวเองบ้าง การดูแลสภาพจิตใจให้ดี จะช่วยให้คุณรับมือกับสถานการณ์ที่ตึงเครียดเหล่านี้ได้ค่ะ
และตอนนี้อยากจะชวนชาวราศีเมษทุกคน ลองถามคำถามเหล่านี้กับตัวเองดูนะคะ ช่วงนี้เรารู้สึกไว้ใจใครมากเป็นพิเศษไหม มีเรื่องอะไรที่เรารีบตัดสินใจเร็วไปหรือเปล่า เราเคยรู้สึกว่าคนใกล้ตัวไม่ได้เป็นอย่างที่เราคิดไหม คำถามเหล่านี้อาจจะช่วยให้คุณได้สำรวจความคิดและความรู้สึกของตัวเองได้อย่างลึกซึ้งยิ่งขึ้น และอาจจะช่วยให้คุณมองเห็นบางสิ่งที่เคยมองข้ามไปค่ะ แล้วเราจะรับมือกับสิ่งที่ต้องระวังเหล่านี้ได้อย่างไรบ้าง สิ่งสำคัญที่สุดคือการฟังเสียงของตัวเองค่ะ เชื่อมั่นในสัญชาตญาณของคุณ หากคุณรู้สึกไม่สบายใจกับใคร หรือไม่แน่ใจในการตัดสินใจบางอย่าง ลองเชื่อในความรู้สึกแรกของคุณดู นอกจากนี้การทำสมาธิสั้นๆ ก่อนที่จะตัดสินใจในเรื่องสำคัญ ก็เป็นอีกวิธีหนึ่งที่จะช่วยให้จิตใจของคุณสงบลง และสามารถมองเห็นทางออก หรือผลที่จะตามมาได้อย่างชัดเจนยิ่งขึ้นค่ะ และสิ่งที่อยากจะย้ำกับชาวราศีเมษทุกคนก็คือ คุณไม่จำเป็นต้องเปลี่ยนตัวเอง เพื่อให้ใครพอใจ จงเป็นตัวของตัวเองอย่างมั่นใจ แต่ในขณะเดียวกันก็เปิดใจรับฟังความคิดเห็นของผู้อื่นอย่างมีสติ ขอเป็นกำลังใจให้ชาวราศีเมษทุกท่านนะคะ คุณมีแสงในตัวเองอยู่แล้ว ขอแค่รักษาใจให้นิ่ง พลังนั้นจะพาคุณผ่านทุกอย่างไปได้ค่ะ มาถึงช่วงสุดท้ายของพอดแคสต์ในวันนี้แล้วนะคะ สรุปสั้นๆสำหรับชาวราศีเมษในเดือนมิถุนายน พุทธศักราช สองพัน ห้าร้อยหกสิบแปด นี้ สิ่งที่ต้องเน้นย้ำคือการระวังคนมากกว่าเรื่องค่ะ จงใช้สติในการพิจารณาความสัมพันธ์ และไตร่ตรองให้รอบคอบ ก่อนตัดสินใจในทุกเรื่องนะคะ ขอบคุณทุกท่านที่รับฟังกันมาจนจบ หวังว่าข้อมูลที่เรานำมาฝากกันในวันนี้ จะเป็นประโยชน์กับชาวราศีเมษทุกท่านนะคะ หากคุณชื่นชอบเนื้อหาของพอดแคสต์ดวงดีๆ และอยากติดตามเรื่องราวของดวงดาวในเดือนต่อไป อย่าลืมกดติดตามช่องของเราไว้ด้วยนะคะ และถ้าคุณคิดว่าเรื่องราวในวันนี้มีประโยชน์กับเพื่อนๆชาวราศีเมษของคุณ ก็สามารถกดแชร์ หรือบอกต่อให้พวกเขาได้รับฟังด้วยนะคะ การแบ่งปันสิ่งดีๆ จะยิ่งส่งผลดีกลับสู่คุณค่ะ วันนี้ต้องขอขอบคุณทุกท่านที่มาฟังกัน แล้วพบกันใหม่ในตอนถัดไปกับดวงดีๆ ค่ะ สวัสดีค่ะ